อาร์เซนอลโชว์ฟอร์มตอกย้ำเป้าหมายลุ้นทุกแชมป์ ชัยชนะ 4-0 ในศึก เอฟเอคัพรอบ 4 ที่เอมิเรตส์สเตเดียม ไม่ใช่แค่ผลการแข่งขันตามมาตรฐานทีมใหญ่ แต่เป็นภาพสะท้อนแนวทางของทีมยุคปัจจุบันอย่างชัดเจน แมตช์นี้อาร์เซนอลไม่ได้ส่งชุดหลักเต็มสูบ แต่เป็นการผสมระหว่างตัวจริงกับกลุ่มผู้เล่นหมุนเวียน ทว่าคุณภาพเกมกลับไม่ลดลง ทั้งการครองบอล ความเร็วในการขึ้นเกมและความต่อเนื่องของโอกาสในการยิงประตู สาระสำคัญอยู่ที่ความจริงจังต่อทุกรายการแข่งขัน แม้เป็นฟุตบอลถ้วยที่หลายทีมเลือกพักกำลังหลัก แต่อาร์เซนอลยังคงความเข้มข้นสูง แสดงถึงทิศทางที่ต้องการเดินหน้าคว้าความสำเร็จในทุกเวที ไม่ใช่เลือกทิ้งรายการใดรายการหนึ่ง อีกประเด็นสำคัญคือคุณภาพของขุมกำลังสำรอง ผู้เล่นหมุนเวียนสามารถรักษามาตรฐานแท็กติกเดียวกันกับตัวหลักได้ โครงสร้างทีมไม่เสียสมดุล แม้เปลี่ยนผู้เล่นหลายตำแหน่ง ระบบยังเดินหน้าต่อได้ทันที ความแตกต่างระหว่างชุดแรกกับชุด 2 จึงลดลงเป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของทีมที่ต้องเล่นหลายถ้วยในหนึ่งฤดูกาล ชัยชนะเกมนี้จึงมีความหมายมากกว่าแค่การเข้ารอบ มันสะท้อนถึงความพร้อมในระยะยาว ทั้งสภาพทีม ความมั่นใจและความลึกของขุมกำลัง อาร์เซนอลกำลังเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้าย ด้วยองค์ประกอบที่ครบถ้วน ทั้งฟอร์ม ระบบและตัวผู้เล่น การลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่แนวคิด แต่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแล้ว